ฝ่ายปกครองทหารและเจ้าหน้าที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรตรวจสอบโรงสีข้าวกิจทวียโสธรและโรงสีข้าวยโสธรอินเตอร์เทรดไรซ์อำเภอเมืองยโสธรเพื่อตรวจสอบแรงงานข้ามชาติที่เดินทางมาทำงานในพื้นที่เพื่อป้องกันโควิด -19 ซึ่งมีแรงงานข้ามชาติ 13 คน เบื้องต้นแรงงานมีใบอนุญาตทำงานถูกต้องและมีเอกสารการเข้าเมืองจากการตรวจสอบไม่มีอาการที่บ่งชี้ถึงการเป็นโควิด -19 ขณะที่ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่มหาสารคามนั้นก็ได้มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองบริเวณตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานโดยผู้ที่ผ่านด่านตรวจจะต้องสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายด้วยซึ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่จะเน้นคัดกรองรถยนต์ที่มาจากต่างจังหวัดหรือว่ารถที่มีป้ายทะเบียนมาจากพื้นที่เสี่ยง ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีตระเวนตรวจตามห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่กำชับให้ผู้ที่ให้บริการต้องเข้มงวดกับประชาชนที่เข้ามาซื้อสินค้าโดยต้องสวมหน้ากากอนามัยมีจุดแจกเจลแอลกอฮอล์ใช้ล้างมือพร้อมกับสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนเข้าใช้บริการอย่างเคร่งครัดนะคะจังหวัดอุบลราชธานีมีกลุ่มเสี่ยงเป็นพ่อค้าแม่ค้าและก็คนที่ทำงานเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครกว่า 140 คนจึงนำตัวมาตรวจหาเชื้อและผลการตรวจยังไม่พบผู้ติดเชื้อค่ะ ขณะที่เรือนจำจังหวัดบึงกาฬประกาศงดการเยี่ยมผู้ต้องขังตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนกว่าจะไม่มีอัตราเสี่ยงการติดเชื้อหรือว่ามีประกาศเปลี่ยนแปลงจากกรมราชทัณฑ์สำหรับญาติที่มีความประสงค์ฝากเงินให้กับผู้ต้องขังให้ฝากธนาณัติปกติพร้อมกำหนดห้ามบุคคลเข้าเรือนจำโดยเด็ดขาดหากมีไข้อุณหภูมิ 37.5 องศาเซลเซียสและก็เพิ่งเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ส่วนคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาประกาศมาตรการหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 3 คน โดยให้เจ้าหน้าที่จัดหางานแรงงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตั้งทีมออกตรวจบูรณาการร่วมตรวจแรงงานข้ามชาติในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหน่วยงานราชการงดกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ขึ้นปีใหม่คณะสงฆ์งดจัดกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภาคเอกชนจัดกิจกรรมที่มีประชากร 100 คนให้งดหรือว่าเลื่อนออกไปเว้นแต่จะมีมาตรการป้องกันที่ชัดเจนหรือมีข้อตกลงป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วก็มีใบรับรองแพทย์ทุกคนค่ะ